เปิดวาร์ปดาราสาวยอมรับอัพอึมสุดปัง สวยเซ็กซี่กว่าเดิม ยุคนี้การทำศัลยกรรมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะคะสำหรับดาราในวงการบันเทิงไทยบ้านเราค่ะ โดยเฉพาะการทำศัลยกรรมหน้าอก ดูเหมือนจะฮิตมากๆซะด้วย แถมบางคน up size แล้วมีงานเข้าไม่ขาดสายจ้า ซึ่งที่ผ่านมามีดาราจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ไปขึ้นเขียง up size มาแล้ว แต่คนที่กล้าจะเปิดอกยอมรับแบบตรงๆ จะมีใครกันบ้างต้องไปดูกันค่ะมาที่สาวคนแรกเลยค่ะสำหรับสาวตลกอารมณ์ดีอย่างชมพู่ก่อนบ่าย ก็เป็นอีกคนนะคะที่ไปทำหน้าอกเพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับสรีระของตัวเองค่ะ ซึ่งชมพู่ยอมรับแมนๆแบบไม่ปิดบังเลยนะคะว่าทำนมมา สี่ร้อย ซีซีค่ะ ซึ่งหลังจากไปทำมาเจ้าตัวก็มีงานวิ่งชนแบบไม่ขาดสายเลย ทั้งงานถ่ายแบบ งานพิธีกร นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่าง เรียกว่าพออัพอึมแล้วชีวิตดีๆไปเลยละค่ะมาต่อกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ค่ะ บุ๋มปนัดดา ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเธอเป็นคนตรงๆ จึงไม่ใช่ปัญหาอะไร กล้าทำก็กล้ารับค่ะ เนื่องจากเมื่อก่อนให้นมลูกแล้วอกแฟบไม่มั่นใจเวลาใส่เสื้อผ้า จึงขอเสริมซิลิโคนเรียกความมั่นใจกลับคืนมาซะหน่อยส่วนสาวคนนี้นะคะแซ่บตั้งแต่หัวจรดเท้าสำหรับสาวยิปซีคีรติ ที่เจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับนะคะว่าเพิ่งไป up size เสริมอึมมา จึงทำให้รูปร่างที่ว่าเป๊ะแล้ว ยิ่งดูสวยขึ้นไปอีกหนึ่ง ซึ่งสาเหตุที่เจ้าตัวทำศัลยกรรมหน้าอกนั้น เพราะเธอออกกำลังกายจนไขมันช่วงอกหายไปหมดเกลี้ยงเลย จนทำให้ตัดสินใจเข้าปรึกษาคุณหมอ ยัดซิลิโคนเข้าไปนิดๆแบบพอดีตัว พอทำเสร็จออกมาดูสวยธรรมชาติมากจนแทบจะดูไม่ออกเลยว่าไปขึ้นเขียงมานะจ๊ะ มาที่ดาราสาวที่หุ่นแซ่บอีกคนค่ะสำหรับดาราสาวไอซ์อภิษฎาเครือคงคาที่ไม่ว่าจะขยับหยิบจับอะไรก็ดูดีแล้วก็เป๊ะไปหมดนะคะ แต่กว่าจะได้มาซึ่งหุ่นเป๊ะหุ่นดีอย่างนี้แล้วแล้วก็สาวไอซ์ต้องอดทนแล้วก็ต่อสู้กับใจตัวเองในการออกกำลังกายอย่างหนัก แถมหน้าอกหน้าใจก็ไม่ธรรมดาเซ็กซี่อึมสุดๆเลยล่ะมาปิดท้ายกันที่นางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่กล้าออกมายอมรับเรื่องศัลยกรรมกันแบบมั่นๆค่ะ ว่าตนไปขึ้นเขียง up size หน้าอก เสริมความอึมมา และอยากให้รูปร่างดูมีสัดส่วนที่สวยเป๊ะ รวมไปถึงเป็นการเสริมความมั่นใจไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อให้มีความกล้าในการแต่งตัวมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ